ด้านหลังจะเป็นสะพานนวรัตน์นะครับนี่เป็นขบวนรถแห่บุปผชาติที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่ง หนังเรื่องแผ่นดินแห่งความรักของคุณชรินทร์นันทนาคร ไปถ่ายทำเอาไว้นะครับ หนังเรื่องแผ่นดินแห่งความรักนั้นเข้าฉายเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2523 นะครับก็เลยเข้าใจว่า น่าจะไปถ่ายงานบุปผชาติ ที่จัดขึ้นในปี 2523 ในเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละครับ ดาราในเรื่องที่เข้าไปร่วมอยู่ในขบวนแห่ ร่วมชมนะครับไม่ได้อยู่ในรถนะครับ ก็จะเป็นคุณราวินบุรารักษ์พระเอกของเรื่องคุณจรุณีสุขสวัสดิ์ คุณลักษณ์อภิชาติตัวโตๆสูงๆนู่นคุณขันชัยนะครับดาวตลก นี่เป็น นางงามหรือว่าเทพีที่อยู่บน ขบวนรถนะครับจริงๆจะเห็นชื่ออำเภอนะครับแต่ว่า มุมกล้องนั้นจับไม่ได้นี่คุณฤทัยรัตน์อมตะวานิชนะครับก็เป็น นักแสดงในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับเข้าไปร่วมชมนะครับหนังก็ถ่ายตัดแปะนะครับ นี่เป็นมุมหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ รถบุพชาตินี่คือขบวนรถดอกไม้นะครับสีสวยนะครับแต่ว่าฟิล์มหนังซีดไปแล้วครับก็เลยทำให้ดอกไม้นั้นไม่สวยสดนะครับ เห็นชื่อถนนนะครับ แต่ว่าอ่านไม่ออกนะครับฟิล์มไม่ค่อยชัดแล้วนะครับ นี่ครับ จะอ่านออกอยู่ อำเภอเดียวนะครับที่เห็น ที่ขบวนรถนะครับเนื่องจากกล้องนั้นไปถ่าย ถูกชื่ออำเภออยู่อำเภอเดียวจริงๆนะครับก็คืออำเภอสารภีนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับ นี่คุณราวินนะครับกับคุณจรุณีนะครับ นี่ครับน่าจะเป็นประตูท่าแพแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ดูคุณจรุณีนะครับ คุณชรินนี่เป็นคนเชียงใหม่นะครับ ทำหนังที่ไรก็ต้องมีขึ้นไปถ่ายที่เชียงใหม่นะครับ ชื่ออำเภอจะอยู่ด้านหน้านะครับแต่ว่าหัวคนบังนะครับก็เลยไม่เห็นอำเภอนะครับ นี่เป็นภาพเมื่อ 44 ปีที่แล้วนะครับของขบวนรถแห่บุปผชาติที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่ครับ อำเภอสารภีนะครับที่มองเห็นชื่ออำเภอเดียวนะครับ ก็จะมีอยู่สั้นๆประมาณ2 นาทีแค่นี้แหละครับสำหรับ ภาพเก่าของขบวนรถแห่บุปผชาติเชียงใหม่เมื่อปี 2523 ครับ